สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Channel วันนี้มาดูไก่ผมก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปที่ไก่ของผมก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแรกนะครับ ไก่ของผมตัวที่แรกนี้นะครับ เดี๋ยวไปตัวที่สองกันเลย เพราะห่างกันประมาณ 100 ถึง 200 เมตรอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือถึงคอกของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูไก่ของผมข้างในเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปข้างในกันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงมาที่ไก่ของผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ไก่ของผมกำลังนะอยู่ครับ นี่นะครับ ใกล้ๆ อยู่ประมาณนี้ อยู่นี่ นอนตรงนี้อยู่สามตัวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ผมกำลังให้ขนุนอยู่นะครับ ก็นี่เป็นพี่อายุ 4 เดือนนะครับ ส่วนน้องๆ เนี่ย อายุ 2 เดือนครึ่งนะครับ นู่นนะครับ พวกนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปที่ไก่ของผมอยู่ตรงที่อยู่ตรงนู้นไปเลยนะครับ นี่นะครับประตูคอก เดี๋ยวเราไปดูเจอกันที่หน้าบ้านของผมกันเลยนะครับ นี่นะครับหมาของผม สุนัขของผมนะครับ กิลลี่ หมาของผมชื่อกริซลี่นะครับ เดี๋ยวไปดูไก่ต่อกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ไก่ที่เรียบร้อยแล้วครับ สองตัวอยู่นี้ครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกับคลิปหน้า ปั๊บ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 